สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้ววันอะไร วันอังคารเนาะ วันนี้วันอังคาร เอ่อ มื้อเช้านี้เนาะ มื้อเช้านี้ปิดร้าน เพิ่งมาเปิดร้านตอน ตอนเที่ยงนี่เนาะ ไปบุญกฐินมานะคะ บุญกฐินวัดพระธาตุดุมนะคะ ส่งท้ายบุญกฐินเนาะ มาเปิดงานกะ เอ่อ เฮ็ดได้แล้วสามโตเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ งานซ่อม เอ่อ งานเข้ามาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะ เพราะว่า อ่า นัดวัน นัดวันศุกร์ อ่า พรุ่งนี้ก็เคลียร์ให้มันแล้วเนาะ เคลียร์ให้มันแล้ว วัน วันพุธกับวันพฤหัสเนาะ เคลียร์ให้มันแล้ว มื้อนี้ก็เบิ่งงานที่แล้วของเราเนาะ อันนี้ เปลี่ยนยางยืดนะคะ เปลี่ยนยางยืดกางเกงขาสั้นนะคะ ตัวที่หนึ่ง เฮ็ดไปนำก็ง่วงนอนไปนำเนาะ มาจากบุญกฐิน เปลี่ยนยางยืดนี่คือห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็เอาเอวออกเนาะ อันนี้เอวกางเกงนะคะ เอาเอวออกหนึ่งนิ้ว รีดให้แล้ว แล้วก็ย้ำเป้าให้เพิ่นนำ ก็คิดห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ค่ะ งาน อันนี้คืองานซ่อมเนาะ แต่ละมื้อแต่ละดีก็ได้ อันนี้ของ ของน้องขิมนะคะ เย็บเป้า สพสนะคะ อันนี้ก็เป็นเด็กน้อยในซอยก็บ่ได้คิดเงินเพิ่นจ้ะ มาเย็บเป้า ป้าแขเย็บเป้าให้หน่อย กะ เอ่อ ลูกค้าเนาะ อันเห็นหน้าเห็นตากัน บางทีมันนิดๆหน่อยๆ เราก็บ่ได้คิดเงินเนาะค่ะเนาะ กะพึ่งพาอาศัยกันไปเนาะ อันนี้จะเป็นชุดวงโยนะคะ ชุดวงโย เปลี่ยนซิป ชุดวงโยสกลราชนะคะ เปลี่ยนซิป อันนี้เนาะ อยู่ตั้งไกลได้ค่ะเจ้าก็ได้ มีคนแนะนำมา ตัวนี้ก็เปลี่ยนซิปนะคะ อันนี้คืองานที่ยังไม่ได้ทำเนาะ แต่นัดวันศุกร์หมดเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น เป็น เป็นเสื้อของวงโยเนาะ เอ่อ ที่มาเปลี่ยนซิปเมื่อกี้ แต่ เอ่อ ถ้า เอ่อ เปลี่ยนซิปเสร็จแล้วให้ซักรีดเลยเพิ่นว่านะคะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็จะเป็นชุดยาวเนาะ อันนี้ เก็บ เก็บอก เก็บอกข้างละหนึ่งนิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นแบบนี้ เก็บอกนะคะ อันนี้จะเป็นชุดยาว ชุดแสก งานคือนัดวันศุกร์หมดเลย ตัวนี้ก็เก็บ เก็บหน้าอกนะคะ อันนี้ เก็บหน้าอกเลย จะเป็นเจ้าเดียวกันนะคะนะ อันนี้ เก็บหน้าอกเหมือนกันนะ เป็นชุดแสกยาวค่ะ แต่ผ้าฝ้ายเนาะ ผ้าฝ้าย อันนี้ก็เก็บหน้าอกค่ะ โอ้ยแดดดีแท้ แสงเสียง <laughs> นักเรียนเลิกเรียน ไอเราก็ เอ่อ เป็นต้องมาถ่ายคลิปยามนี้เนาะ นึกได้นึกดีก็มาถ่ายคลิป ตอนนักเรียนออกมาเนาะ เสียงรถก็สิจวดจ้าดจังหน่อย อันนี้ก็จะเก็บเอวนะคะ เก็บเอวเข้าสองนิ้ว ติ๊กไว้แล้วนะคะ เก็บเอว ตัวนี้ ตัวนี้จะง่ายหน่อย อันนี้เลื่อนกระดุมนะคะ <laughs> เลื่อนกระดุม ตอนแรกพูดว่าสิเฮ็ดเอง นั่งไปนั่งมา อุ้ยไปให้ช่างดีกว่า ว่าซั่นเนาะ พูดถึงมา เอ่อ ถ้า ถ้าเขาทำเองหมดเนาะ ช่างก็จะไม่มีงาน <laughs> เป็นไปได้ก็มาให้ช่างเถอะ <laughs> ช่างจะได้มีงานเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ติดกระดุมนะคะ ก็จะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กองนี้ก็คือนัดวันศุกร์ แต่ในความเป็นจริงวันพฤหัสเราต้องเคลียร์ให้เสร็จนะคะ บางทีตื่นเช้ามาวันศุกร์ เอ่อ ขอให้เริ่มเป็นวันศุกร์เขาก็มาเอาแล้วค่ะ บ่ได้ว่า เออ ติตอนเช้าตอนแลง แค่ว่าเป็นวันศุกร์เขาก็มาเอาแล้วเนาะ เราก็สแตนบายเอาไว้ เพราะว่าล็อตนี้ออกไปมันก็จะเป็นแบบหมุนเวียนเนาะ ล็อตใหม่เข้ามา เราก็ เอ่อ ทำร่างกายของเราเนาะ เพราะเราขายแรงงาน ขายฝีมือ ขาย เอ่อ อะไรล่ะ วิชาชีพเนาะ แลกเงิน ก็ประมาณนี้บางทีก็ไม่ได้เอาเป๊ะๆตายตัวนะคะ ถ้ามาสองตัวอะไรเขาก็ลดไปตาม ตามสถานการณ์เนาะ เอ่อ ในยุคแบบข้าวยากหมากแพงก็ เอ่อ ลดอันนี้กันไป ลดราคากันไป ซอยกันไปหั้นนะ จ้า มาใช้บริการได้นะคะ เอ่อ ร้านระวีซักแห้งนะคะ หน้าโรงเรียนสกลนครพัฒนศึกษา กำลังแตกออกมาอีกหน่อยก็ได้ โอเคค่ะ
บุญกฐินธาตุดุม ร่วมกับชุมชนธาตุดุม บรรยากาศนะครับกำลังมาร่วมบุญ คนเยอะบุญเยอะ
เอาแจ้งแล้วถือไว้ก็ได้เว้ย